ดีฮะเจ๊ดู YouTube ในรอบ2วันหลังจากที่โดนแฟนบอกเลิกโอ้ มากอดเจ๊เมย์นี่อ้าแขนกว้างๆมาซบอกเจ๊เมย์นี่เดี๋ยวเจ๊เมย์เอานมหนีบหน้าให้ <chuckles> สู้ๆจ้ะใครที่โดนแฟนบอกเลิกมาแล้วก็ช่วงแรกๆมันก็ดาวน์เนาะเจ๊ก็เข้าใจดีเจ๊ก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้ก็คือดูหนังโป๊ครับ <laughs> หยอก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 วิธีแก้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงไปหาเพื่อนคุยกับเพื่อนเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า ระหว่างที่เราพยายามลืมเขาเนี่ยมันก็จะนึกถึงเขาตลอดช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่เจ็บมากแต่ว่าระยะเวลาและหนังโป๊จะเยียวยาจิตใจเรา <laughs> สู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้เว้ยเอ้ยใครที่แบบว่าเพิ่งเลิกมาเพิ่งอกหักหรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับความรักนะมันผ่านไปได้เว้ยขึ้นอยู่กับเวลาจริงๆ <chuckles>